ว่าถึงแม้ว่าพี่จะโทรไปหาเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไม่ควรจะโทรมาหาพี่ตอน6 โมงเช้าอ่ะ
ค่ะมันเช้ามาก
มันยังไม่ตื่นน่ะแล้วบังเอิญว่าแล้วพี่เราเป็นคนทำงานหนักอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
โทรมา6 โมงเช้าแล้วก็น้ำเสียงไม่ดีเบอร์ใครนะนี่เบอร์ใครเนี่ยอะไรเงี้ย
อ๋อมันไม่น่าจะเป็นเราโทรไปนะ
เราก็แบบ ไม่รู้จะโทรไปทำไมหาคนไม่รู้จักนะคะ
ค่ะแล้วเขาบอกว่าสูง155หนัก44เอว26พอดีไหมคะ
พอแล้วค่ะ
155หนัก44
คือแต่ละคนแต่ละคนความสวยเนี่ยไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
อ้อมเธอรู้ไหมว่าเธอเป็นคนสูงอย่างนี้ใช่ไหม170เนี่ยถ้าเกิดว่าเอวมันจะเล็กจนเกินไปหรือมันจะแห้งจนเกินไปมันก็ไม่สวยสมส่วนนะ
ค่ะ คนเรามันต้องสมส่วน
มันต้องพอดีว่าเราสูงเท่าไหร่อายุเท่าไหร่หนักเท่าไหร่
ค่ะ
คือบางคนอายุเยอะจนเกินไปเหมือนพี่เนี่ยพี่บอกเลยนะว่าพี่ก็จะอยู่แค่เอาแค่70โลถ้าจะผอมมา65โลได้ไหมได้แต่พี่ก็ไม่ทำนะมันไม่เหมาะกับอายุ
ค่ะ อืมค่ะ
เขาบอกวันนี้ไม่แจกกาแฟเหรอคะแจกนะคะ
<laughs>
นะ
ชอบดูพี่อ้วนจัดรายการค่ะสนุกดีค่ะให้ความรู้ด้วยค่ะ
ไม่คิดมากนอนพักผ่อนสุขภาพดีจิตแจ่มใสโรคภัยไม่มีน้องแบงค์เมืองนนท์นะคะ
อ่าส่งมาให้กำลังใจกันทุกวันเลย
แม่กล้าบอกว่าชอบน้องแบงค์เดี๋ยวนพรัตน์ด่าพี่อีกว่าพี่หลงบ้าผู้ชาย
<laughs>
ชอบรายการนี้มากได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและการดูแลตัวเองพรุ่งนี้เป็นเรื่องอะไรนะ
ค่ะ พรุ่งนี้เป็นเรื่องฤทธิ์สีดวงทวาร
ฤทธิ์สีดวงพวกนี้นะคะพี่บอกแล้วมนุษย์บนโลกใบนี้มีโอกาสเป็นฤทธิ์สีดวงหมดทุกคนเขาบอกเลยนะคะว่าณตอนนี้นะคะคนที่เป็นรักร่วมเพศเนี่ยมีอะไรกันทางทวารหนักนะคะมีโอกาสเป็นมะเร็งทวารหนักค่อนข้างสูงแล้วก็มีเชื้อโรคสายพันธุ์ใหม่คุณไม่เป็นอะไรก็แล้วแต่ร่างกายคุณสะอาดคุณปลอดภัยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปมีอะไรทางทวารหนักเนี่ยมันอาจจะมีเชื้อโรคชนิดหนึ่งเกิดขึ้นพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ต้องฟังนะคะใครไม่อยากเป็นฤทธิ์สีดวงทวารนะคะ
ค่ะ ต้องติดตามดูเลยค่ะ
อ้าวนะคะ
เขาบอกว่า อ่ะ พี่อ้วนบอกน้องเขานั่งดีๆหน่อย
เดี๋ยว
อ๋อบอกอ้อมใช่ไหมคะตายแล้ว
ระวังออก
มองหน้าอ้อมสิคะอย่าไปมองตรงอื่น
อันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะพี่อ้วนน้องอ้อมวันนี้น้องอ้อมสวยจังเลยพี่อ้วนก็น่ารักค่ะพี่อ้วนคะคุณช้างหล่อมากเลยค่ะสมกับพี่อ้วนเลยค่ะ
ดูรายการนี้นี่กันเอ็กเกมเมื่อวานไงพี่ช้างไปออกเอ็กเกมมา 2 วันก็ได้รางวัลมา135,000
อ๋อ ค่ะ
บาท
ค่ะ
นะคะแล้วก็ได้มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งด้วย แต่พี่ช้างน่ารักมากนะ
เยอะ ค่ะ
ก็คือได้เงินมาส่วนหนึ่งให้แม่ตัวเขาแล้วก็ให้แม่พี่ด้วยนะแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็ยกให้พี่นะ
ค่ะ พี่อ้วนขี่มา
40,000 กว่าบาทให้ฉันเป็นเด็กแว้นเหรอคะ ผัวหรือจะให้แบบว่าขับไปเลยขับเร็วๆนะที่รักจะได้ล้มเร็วๆไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกนะที่รักขับเร็วๆอย่างนี้หรือเปล่านะคะ
<laughs> เออแล้วเขาบอกว่าหากต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งระหว่าง ด้วยระหว่าง
ระหว่าง การ
จากกันด้วยความตายกับจากกันแต่ยัง <laughs> ถ้าเราเกิดมาเพื่อจะรักใครสักคนคนคนนั้นจะรักเราตอบแต่ถ้าเราเกิดมาเพื่อที่จะรักใครหลายๆคนจะไม่มีใครรักเรา จริงเลยแม้แต่คนเดียว
พี่ว่าอย่างนี้นะคะพี่เคยพี่มี พี่จำบทกลอนอันนี้ได้บทหนึ่งนะคะเขาบอกว่า คนคนหนึ่งเกิดมากว่าจะดับต้องพบกับความรักสักกี่หนเดี๋ยวรักซ้อนซ่อนรักหนักกมลมีกี่คนที่สมัครเพียงรักเดียวคือบางคนเกิดมาเนี่ยไม่มีใครบนโลกใบนี้นะคะที่ว่าอยากจะมากชู้หลายผัวมีแฟนหลายคนมีเมียหลายคนนะคะนอกจากผู้ชายที่เป็นคนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผู้หญิงบนเกิดมาบนโลกใบนี้สิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือผู้ชายที่ดีที่สุดรักเราที่สุดแล้วก็ดูแลเราแล้วก็จะรักเราไปจนวันตายเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แบบนี้เราก็ต้องทำใจว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วก็พี่อยากจะให้น้องเนี่ยนะคะ08เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
0389เนี่ย ดูแลตัวเองแล้วดูแลหัวใจตัวเองด้วย
ค่ะ
พี่บอกเลยนะว่าความรักตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆผู้ชายที่ไม่รักเราเนี่ย ก็ผู้ชายแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่านิสัยไม่ดีแบบนี้รักผู้ชายคนนี้ก็รักควายดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆอย่าร้องไห้คือน้ำตาของผู้หญิงเนี่ยถ้าจะหยดเนี่ยมันจะต้องคุ้มค่ากับการที่จะหลั่งน้ำตาร้องไห้ ถ้าเกิดสมมติว่าผู้ชายที่ว่าไม่ดีกับเราเนี่ย
ค่ะ
หนูอย่าไปร้องไห้กับเขาเลยค่ะ หมาตายร้องไห้เถอะค่ะ จริงๆแต่ถ้าเกิดผู้ชายที่ไม่ดีกับเราไม่รักเราเรารักเขาฝ่ายเดียวเขาหลอกเราอย่างเดียวเนี่ยอย่าไปร้องไห้ให้มันเสียน้ำตาเลยค่ะมันซวยลูกตาอย่าไปทำเลยหนูนะ
ค่ะ ค่ะ
คะรักตัวเองดีกว่า
ค่ะเอาเป็น
ถ้าถามว่าพี่ว่านเคยรักใครไหมเสียใจไหมรัก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า มันต้องทำใจให้ได้อะ
ค่ะ
หัวใจรักของมนุษย์เราเนี่ยมันมีค่ามากมายเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารักเขาแล้วเขาไม่รักเราก็กลับมารักตัวเองดีกว่า
ค่ะเอาเป็นว่ารีบส่ง
นะคะ
SMS เข้ามาร่วมพูดคุยกันในรายการนะคะ4247276ค่ะแล้วช่วงหน้ากลับมาโฟนอินพูดคุยแล้วก็ ทราบความรู้เกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินกันค่ะ
สักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่รายการเป๊ะ Perfect Life นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วง Phone In กับอ่าน SMS ค่ะ รีบโทรเข้ามาเลยนะคะ 029605022 ค่ะ หรือ 029605088 ค่ะ ถ้าโทรเข้ามาแล้วสายไม่ติดพยายามโทรหน่อย เพราะว่ามีคนโทรมาสอบถาม ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าสุขภาพหรือว่าความสวยความงามเยอะมากๆค่ะ
นะคะส่วน SMS นะคะภายใน1อาทิตย์เนี่ยเราจะจับสลากนะคะถ้าได้รางวัลคุณโชคดีนะคะคุณจะได้ชุดกระชับสัดส่วนจากอิตาลีเลยนะคะพิชชี่พิงค์
พีชพิงค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณโชคดีอีกนะคะตอนภายใน1เดือนเนี่ยเราก็จะรับไปเลยเครื่องกรองน้ำอย่างดีเลยนะคะ
ค่ะ
จากต่างประเทศกินเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นน้ำที่อนูละเอียดมากๆมันจะทำให้คุณมีสุขภาพดีแล้วก็ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เอามาให้ความรู้เกี่ยวกับว่าพืชผื่นสะเก็ดเงินเนี่ยค่ะมีกี่แบบ
เดี๋ยวก่อนได้ไหมนิดนึงได้ไหม
ชะลอ
ขออ่าน
อ๋อ
ขอคุยกับน้องคนนี้นิดนึงนะคะ
ได้ได้ได้ค่ะ
คือน้องคนนี้นะคะที่ลงท้ายด้วย0389เนี่ยคือพี่กำลังมีความคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะมีความทุกข์ในเรื่องความรัก นะคะเพราะว่าเขา SMS มาบอกว่าหากจะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งระหว่าง
จากกัน
จากกันด้วยความตายกับจากกันแต่ยัง
กับ แต่ยังต้องมองหน้ากัน
เธอจะขอเลือกอะไรแต่ฉันขอเลือกจากกันด้วยความตายดีกว่าเพราะเรายังสามารถเก็บความทรงจำดีๆระหว่างเรากับคนที่เรารักเอาไว้ได้ตลอดเวลาเราไม่จำเป็นที่ ตลอดเวลาเราไม่จำเป็นที่จะต้องลืมเขาเพียงแต่เราจะอยู่กับเขาในก้นบึ้งของหัวใจที่ลึกที่สุดของเราเท่านั้นเองจากคนหน้าอาย
เพียงแต่ จากคนหน้าอายในสายตา
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะหนูถ้าเกิดว่าผู้ชายจำเราเจ็บนะคะเราทำเราเจ็บเราไม่ใช่ว่าจะเก็บความรู้สึกดีๆนะคะพี่บอกเลยว่าคุณจะต้องดูความเหี้ยของเขา ความเลวของเขาเพราะว่าเราจะได้เอาความเลวของเขาเนี่ย มาดูที่มาวัดกันว่าความเลวกับความดีที่เขาทิ้งเราไปเนี่ยอะไรมันมากกว่ากันถ้าเกิดสมมติว่าความเลวมันมากกว่าที่เราทิ้งเขาไปเรารักเขาสุดหัวใจอยู่แล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเขาทิ้งเราไปเนี่ยมันไม่ได้รักเราเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหนูอย่าเก็บความรู้สึกดีๆเก็บความระยำของเขาแล้วก็พี่ขอนะคะว่าอย่าเก็บไว้ในส่วนลึกของหัวใจนะคะ
ค่ะ
เก็บไว้ในหัวนิ้วโป้งเท้านะคะเวลาหนูเดินไปสะกิดอะไรก็แล้วแต่หนูจะได้จำได้ว่าผู้ชายสารเลวคนนี้มันทำกับหนูแบบนี้
ค่ะ
นะคะแล้วอย่าลืมผู้ชายคนนี้นะคะตลอดชีวิตห้ามลืมนะคะเก็บแต่สิ่งที่สารเลวของเขาไว้บนหัวนิ้วโป้งเท้าเราไว้
ค่ะ
นะคะเวลามันเล็บขบเวลามันเดินสะดุดอะไรก็แล้วแต่หนูจะได้ว่ารู้ว่าผู้ชายลักษณะนี้ผู้ชายแบบนี้เราจะได้ไม่ต้องรักเขา นะคะพี่ไม่อยากให้หนูไปหลงไหลได้ปลื้มกับผู้ชายคนนี้ถ้าเกิดเขาทิ้งเราไปเขาไม่รักเราแล้วเนี่ย ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ นึกว่าปล่อยสิงสาราสัตว์เข้าป่าเอาบุญไปนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าหนูเคยเสียตัวไปแล้วเนี่ยพี่บอกเลยว่า มันเสียตัวไปด้วยความรักเนี่ย มันไม่มีอะไรผิดหรอกค่ะนะคะแต่ว่าหนูจะต้องเริ่มต้นดำเนินชีวิตใหม่ด้วยแล้วก็ไอ้เส้นทางที่หนูดำเนินคู่กับผู้ชายคนนั้นนะถ้าเรารู้ว่ามันมีขวากหนามอย่าลืมนะคะขอบคุณมันด้วยความเจ็บปวดในครั้งนี้ขอบคุณมันด้วยเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีบทเรียนชีวิตที่ดี แล้วก็ไอ้บทเรียนแห่งความเจ็บปวดเนี่ยเรารู้ว่าทางเส้นนี้มันเป็นทางที่แสนจะเจ็บปวดแสนจะทรมานพอเห็นทางแบบนี้นะคะเดินหลีกเลี่ยงมันไปให้ไกลนะคะอย่าลืมมันขอบคุณกับความเจ็บปวดด้วยนะคะแล้วก็เก็บส่วนไม่ดีของเขาไว้ที่หัวนิ้วโป้งเท้านะคะหนูนะพี่รักหนูนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอย่าคิดแบบนี้
ค่ะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะค่ะ
นะคะ
อ่า เขาบอก
โทรเข้ามาใหม่
เขาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณวรรณา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอ้อมกับพี่อ้วน
สวัสดีค่ะโทรจากที่ไหนคะ
อ๋อปทุมค่ะ
เชิญค่ะวรรณาเชิญค่ะ
ปทุม
คืออยากจะสอบถามพี่อ้วนว่าวันนี้ หนูไปซื้อกาแฟมา20กล่องอะค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วอย่างนี้หนูอยากจะทานแบบพี่อ้วนนะคะ
ได้เลยค่ะ
คือตอนเช้านี้